สวัสดีค่ะ พี่เป็นตัวแทนจากพรรค Hello Future นะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำนโยบายอีกครั้งหนึ่งให้น้องๆได้รู้กันนะคะ นโยบายข้อแรกของพรรคพี่นะคะ ก็คือการจัดการแข่งขัน e-sport ค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า e-sport คืออะไร e-sport นะคะ ย่อมาจาก Electronic Sport หรือเรียกสั้นๆง่ายๆนั่นก็คือการแข่งเกมนั่นเองค่ะ นโยบายข้อที่สองนะคะ ห้องน้ำไร้กลิ่นในตรงนี้นะคะ เราจะเข้ามาแก้ปัญหาในตรงนี้ และเราก็ขอความร่วมมือจากน้องๆอีกด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะ สร้างเพจสภาเพื่อรับฟังปัญหาและปรึกษาสำหรับน้องๆที่ต้องการที่จะมาปรึกษาพวกพี่ก็สามารถทักเข้าเพจสภาได้เลยค่ะ และเราจะใช้เพจสภานะคะ เป็นอีกหนึ่งแห่งกระจายข่าวของสภานักเรียนโรงเรียนเราค่ะ นโยบายข้อที่สี่นะคะ ส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ในด้านกีฬาดนตรีศิลปะตามที่น้องๆมีความถนัดและมีความสนใจ เราจะจัดแข่งนะคะ เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยได้ลองอะไรที่ไม่เคยลองได้มีประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ และนโยบายข้อที่ห้านะคะ ผ้าอนามัยฟรี พี่จะมีผ้าอนามัยฟรีให้ในกรณีฉุกเฉิน หรือไม่ได้สำรองผ้าอนามัยมา พี่ก็ขอฝากนะคะเบอร์หนึ่ง Hello Future ไว้ในอ้อมใจของน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ